สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เมื่อเร็วๆ นี้ชุดช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ชุดช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 4 ดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลขนาด 6 นิ้ว ลึก 90 เมตร ที่บ้านควนหมู่ 6 ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 21 ครัวเรือน 101 คน ณ บ้านควนหมู่ 6 ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว สุปริยา สุวรรณชื่น อ่าน